ก็เราก็ไม่รู้ว่ากระแสมันจะเป็นอะไรยังไงแต่เราพูดนะว่า
ในเวลา 2ทุ่มตรงนะฮะภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับในเวลา 2 ทุ่มตรง
พอเรามีแสงมาส่องอ่ะทุกคนก็ต้องรู้ และในยุคนี้ด้วยครับมันก็ ไม่ได้มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอกนะ
ภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆผู้ชมท่านนะครับที่สละเวลานะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นักข่าวทุกคนก็ต้องรู้มันไม่มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอก แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงไม่ต้องไปนั่งแพร่มไม่ต้องไปนั่งพูดอะไร
ขออนุญาต
ผิดในสายตาใครหรืออาจจะถูกในสายตาใครไม่รู้ แต่เนี่ย ผมคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ต้องมองผมเป็นคน ดังคนเด่นเซเลบนู่นนี่นั่นผมไม่ใช่ผมแค่เด็กทำมาหากินแล้วเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันก็ตามนั้นแต่แค่ว่า คนเรามันมีนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ ผมจะพูดคำเดิมเขาก็ต้องใช้ชีวิต เราก็ต้องใช้ชีวิต อะไรแบบนี้เหมือนกัน
ยังกดดันหรือเครียดอยู่ไหมพี่แจ๊สเพราะว่าเราก็มาพูดในส่วนของตัวเองเรียบร้อยหมดแล้ว
ถ้า ก็จะไม่อ่านก็ไม่เครียดไง ก็ยังบอกอ่ะผมจะมานั่งพูด เรื่อง ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะอยากรู้เรื่องของผมเยอะมากเลยนะ แล้วผมก็พูดเท่าที่ผมพูดได้แล้วแต่ผม ก็ยังพูดเสมอว่าเรื่องของผมมันเป็นเรื่องของคนทั่วไป เลย ไม่ต้องมา โหยหาความอบอุ่น ความ perfect จากผมเพราะผมไม่ได้ perfect มาตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งวันนี้ผมไม่ได้ perfect แค่นั้นเองที่ผมอยากจะบอกแล้วผมก็ไม่อยากพูดอะไร ผมไม่อยากพูดอะไรมากมากด้วยไม่ สิ่งที่ เป็นผมอะผมก็เป็นผมนะผมยังเป็นผมเหมือนเดิมผมยังพูดอะไรเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไร นู่นนี่นั่นทั้งนั้นแต่เขาว่า ผมแค่ขอให้มัน เราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราพูด1 2 3 4 5อะไรไปเราจะต้อง ไปนั่งเจออะไรที่เพื่อนๆเรามานั่งบอกเราว่า เฮ้ยแจ๊ดไอ้นี่มาพูดอย่างมึงอย่างนี้ป่ะไอ้นี่มาพูดอย่างนี้ทั้งที่ผมก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้วผมไม่อ่านเพราะผมอ่านอ่ะมันลบ บนโลกใบนี้มันลบมากๆอ่ะเพราะว่ามันถามว่าอยู่วงการตรงเนี้ยมันต้องพึ่งคน ไหมพึ่ง มันต้องพึ่งอยู่แล้วแต่ถามว่ามันก็ต้อง โห อย่าพูดดีกว่าเพราะเรารู้กันอยู่อ่ะ รู้กันอยู่ยันชาวบ้านยันผมอ่ะทุกคน โดนว่าโดนด่าหมดแล้วก็ขอให้มองผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าผมพูดอะไร ไม่ชัดเจนหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรนะเพราะผมไม่อยากพูดอะไรมาก มากเกินไปไม่ได้ว่า อยากเอาบาเรียมาป้องกันตัวเองว่าเฮ้ยกูจะกลัวกูดูไม่ดี ผมเป็นคนไม่เคยดูไม่เคยกลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดีหรอกเพราะผมดูไม่ดีตั้งแต่วันแรกแล้วจนวันนี้ แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะผมก็ต้อง ผมต้องขีดอะไรไว้บ้าง คนอาจจะไม่เคลียร์นะ คนอาจจะไม่รู้หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ตัวผมอะ รู้อยู่แก่ใจถึงแม้ใครจะมองผมผิด ผมก็ไม่รู้ ใครมองผมถูกไม่รู้ผมขอพูดคำเดิมแต่ผม รู้อยู่แก่ใจผม เท่านั้นเอง อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมคือมนุษย์คนหนึ่งแหละครับ ใช่
จริงๆพี่แจ๊คมีโอกาสได้คุยกับ
ไม่ได้คุยครับ ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
น้องก็ไม่ได้ทักหา
ไม่ได้คุยเขา ผมไม่พูดว่าเขาบางทีเขาก็อยากให้ผมยุ่งอ่ะเขาก็วัยรุ่นอ่ะนึกออกป่ะ
เขาพยายามอยาก
ก็พูดมาคำเดิมเขาก็ต้องมีลูกมีเมียแล้วนู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่ชอบอะไร ในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็ไม่อยาก จะนู่นนี่นั่นตั้งข้อเงื่อนไขนู่นนี่นั่นว่าทำไมนู่นนี่นั่น
มันมีความอึดอัดเกิดขึ้นไหมพี่แจ๊คแบบพอแสงมัน
ผมมาอึดอัดอยู่คนเดียว
เออ
เพราะผมทำเพื่อทุกคน คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้
ครับ
สุดท้ายผมจะไปพูดลูปเดิมนะ สุดท้ายพูดลูปเดิมนอกจาก นั้นผมตายไปทุกอย่างน่าจะจบแต่ผมไม่ได้พูดว่าผมดีฟนะผมอยากจะตายอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะจบทุกครอบครัวทุกคนนะ ใครที่อยู่ตรงเนี้ยเหมือนผมอะทุกคนรู้อยู่แล้ว
พี่แจ๊คครับเราอย่างมันมีรายการหนึ่งที่แบบไปเจาะเรื่องราว story ของน้องว่าแบบอยู่ที่ไหนแล้วหาเงิน
ก็อย่างบอก ถ้าผมไปพูดอ่ะก็จะบอกวันที่สัมภาษณ์ผมวันแรกถ้าผมไปพูดอ่ะ โอ้มึง spoil ลูกนู่นนี่นั่นนี่นั่น มันเรื่องจริงทั้งหมด แล้วผมไปพูดเพื่อไป นู่นนี่นั่นคนเราอ่ะไม่ต้องไป ยุ่งอะไรกันมากหรอก มันผมว่ามันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากนะ ก็มันเรื่องจริงไงแต่ผมไม่พูดนะ ก็ผมเมื่อตอนนั้นผมไม่มีผมในคาเฟ่ผมจะเอาเงินจากไหนอ่ะนู่นนี่นั่นก็มีพี่สาวผม ที่เลี้ยงผมอ่ะเขาอยู่ตลาม เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยเป็นลูกของพ่อลูกของพ่อผมเองแต่คนละแม่
ครับ
เขาเลี้ยงผมมา มันครอบครัว ผมก็อุ้มเขาไปอยู่จนเขาอายุ11เขาก็ออกมาเพราะตอนนั้นผมลำบากผมก็ไม่ได้มี นู่นนี่นั่นหรือว่า มัน ผมเป็นคนไม่ spoil ใครนะแต่ผมอยากให้ทุกคน ผมเชื่อว่าบางอย่างไม่ต้องพูดหรอก สวรรค์มันเห็น ถึงแม้ว่าจะมีคนว่าว่าทำไมมึงไม่พูดนู่นนั่น สวรรค์มันเห็นทุกอย่างมันเห็นหมด แค่นั้นเองมัน ก็ตามนั้นใครจะ ไปว่าเขาก็สุดท้ายอ่ะความจริงมันก็คือความจริง บางอย่างเราไม่ต้องพูดหรอกลองเงียบๆบ้างก็ได้นู่นนี่นะแต่ผมไม่ได้พูดถึงเขานะก็ว่าถ้าสุดท้ายมันก็ตามนั้นก็มันก็เรื่องจริง มันก็เรื่องจริง แต่ก็ถามว่ามันก็คือความ นั่นแหละผมว่าคือ
แต่ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เขาเรียกว่าอะไร
ต้อง
support พี่แจ๊คในมุมของเราไหมในมุมที่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็นชดเชยให้เขาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ในฐานะ
ในฐานะพ่ออะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ผมไม่พูดดีกว่า
อ่า
ผมทำหน้าที่พ่อของผมได้ดีสำหรับทุกคนแล้ว ก็อย่างพูดคำเดิมผมว่าจะไม่ดีในสายตาเขาหรือเพื่อนเขาจะมาว่าผมว่าผมเป็นพ่อที่แย่ด้วยนู่นนี่ แล้วแต่ครับ เขาก็ตอนนี้เขาก็ดีของเขามันก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว ก็อย่างบอก ไม่มีอะไร perfect ครับ ผมอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ เดินไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้เห็นลูกผมทุกๆคน
อืม
แต่ผมจำได้ดีว่าคนไหนลูกผม แค่นั้นแล้วใครที่ เราต้องปล่อยเขาใช้ชีวิตก็ใช้ใครที่ยังอยู่ ก็ต้องใช้ ของผมมาก เขาเรียกอะไรอ่ะผมค่อนข้างไม่ได้มีอะไร perfect ในชีวิตนะผมมีเมียใหม่ผมมีลูกติดคนนี้มีลูกติดผมมีอะไรผมไม่ได้ perfect ผมไม่ได้ perfect แล้วก็ไม่ต้องมาเอาผมมาขึ้นแท่นวางว่า perfect แล้วต้องอธิบายนู่นนี่นั่นอะไร ผมคือไอ้แจ๊สคนหนึ่งที่ หาเงินหากิน เท่านั้นเองแต่มันเสือกมาบินบนเนี้ย เท่านั้นแหละ ครับ
แล้วทุกวันนี้พี่ยังเป็นฟูกให้กับทุกคนไหมคะ
อะไรฮะ
ยังเป็นฟูกให้กับคุณ
ทุกวันนี้เป็นฟูกให้ทุกคนไหมในความรู้สึกหรือว่าเลือกให้เป็นแค่เฉพาะบางคน
บาง ก็ทุกคนแหละครับ หมายความว่า อย่างผม กับแปรอะไรเงี้ย ก็ในเมื่อมึงไม่อยากให้กูยุ่งกูก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งไงแต่ว่าเขาก็โตแล้วเขาก็อย่างบอกผมก็พูดคำเดิมเขามีลูกมีเต้าแล้วก็ตามนั้นแต่ถามว่าถ้ามามึงจะกูยังโกรธมึงอยู่หรือว่ามึงยังโกรธกูอยู่ก็ มันก็ตามนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกครับอย่ามาพูดโลกสวยนะ ยังไงก็ลูก อย่า เนี่ยถ้าผมพูดมันก็ผิดอีกนะแต่อันนี้สำหรับตัวผมไง
อ่า
มันไม่มีหรอกแต่ ยังไงก็ลูก ไอ้เหล่าเราทิ้งอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งสักทีเดียวหรอก
พี่แจ๊คคะแล้วถ้าวันหนึ่งสมมติว่าเขาเอาลูกมาแล้วแบบมาแบบว่าต้องการให้พี่แจ๊คช่วย support ก็มา
ไม่รู้ผมว่าเขาต้องดูแลตัวเองนะเพราะตอนผมมีเขาผมก็ดูแลตัวผมเอง ผมดูแลแม่ดูแลพ่อด้วยนู่นนี่นั่นหรือว่า ก็อย่าพูดผมขอพูดคำเดิมนะผมพูดอาจจะผิดในสายตาใครนะแต่ผมพูด จากใจผมไม่ได้ประดิษฐ์คำพูดออกมาแค่นั้นเองพูดจากใจในตัวผมแล้วใครจะด่าก็ด่าไปเถอะไม่เป็นไรมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวผมเลย
พี่แจ๊คขอสุดท้ายแล้วสุดท้ายอยากให้เรื่องนี้จบยังไงดีครับพี่
จริงๆ ครับ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับตัวพี่อ่ะ
สำหรับพี่อะ
หรืออยากให้
หรือว่าอยากให้เขาแบบสุดท้าย
ไม่ต้องมีอะไรจบเลยพี่เป็นอย่างนี้
มาตั้งนาน
มานานแล้ว มันพี่แบกความรู้สึกทุกคนมานานแล้วก็ยังเป็นเหมือนพี่พูดคำเดิมก็ยังพูดคำเดิม ก็มีแค่ตังค์ให้เดือดร้อนมาทะเลาะกันก็ตามนี้ก็ทะเลาะกันก็ไปอยากมาขอโทษกลับมานู่นนี่นะก็ไป
ก็คือเอาง่ายๆว่าเราอยู่ตรงนี้แหละเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีคำหวานอะไรพูดให้แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งอะใคร ผมไม่ใช่แค่คนอื่นนะว่า มันไม่ดีกับผมแล้วผมไม่ดีต่อ แม้กระทั่งครอบครัวผม ก็เหมือนกันแต่อาจจะมีความอารมณ์อร่วยมากกว่านี้เนี่ยพูดยาวเลยผมครับ
ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับแป๊บนึงนะพี่แจ๊คนะ
แต่มันน่าจะขึ้น
ฮะ ไม่หรอกไม่หรอกมันธรรมดา
ไม่ได้ถามเรื่องน้องเลย แต่ติดทีมชาติ ไม่ถามแจ๊ค แป๊บนึงนะพี่แจ๊คนะแจ๊คกล้องนี้หน่อยนะพี่แจ๊ค1
จ้า
2
เดี๋ยวพี่แจ๊คกล้องนี้หน่อยนะครับ
พี่แจ๊คขอกล้องนี้ต่อนะคะ พี่แจ๊คขอกล้องนี้ต่อนะคะพี่แจ๊คขอกล้องนี้ต่อนะคะ1 2 3
จ้า
แจ๊คเอานี้หนึ่งสอง เร็วพี่แก้วขอ
พี่แจ๊คกล้องนี้หน่อย
ไม่